คุณแม่ปุ๊กลุกเสียชีวิตแล้ว คุณแม่ปุ๊กลุก ฝนทิพย์เสียชีวิตแล้วหลังล้มหัวฟาดพื้น รักษาอาการนานกว่า สอง เดือน ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ทำเอาปุ๊กลุกฝนทิพย์นั้นงานเข้าเต็มๆเมื่อเธอนั้นถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง หลังเธอนั้นได้พาคุณแม่ไปรับการรักษาและโพสต์ข้อความลงบนอินสตาแกรมว่าไม่พอใจในการให้บริการของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวบ้าน พร้อมกับต่อว่าโรงพยาบาลไม่มีศักยภาพในการ save ชีวิตคนไข้ที่ใกล้เสียชีวิต โดยงานนี้ชาวเน็ตก็ได้วิจารณ์สาวปุ๊กลุกหลังทีมแพทย์ช่วยเหลือจนคุณแม่ของเธอจนอาการดีขึ้น แต่เธอนั้นนอกจากจะไม่ให้คำชมต่อทีมแพทย์ หนำซ้ำยังด่าโรงพยาบาลออกสื่ออีก จนชาวเน็ตต่างแชร์วลีเด็ด ซี พี อาร์ แทบตาย บอกขอบคุณค่ะพระเจ้า ในขณะที่บุคลากรทางการแพทย์เมื่อเห็นโพสต์การตำหนิการทำงานของทีมแพทย์ ก็ถึงออกมาเผยแชทหมดกำลังใจออกมาว่อนโลกออนไลน์ และเมื่อไม่นานมานี้ปุ๊กลุกฝนทิพย์ก้มกราบเท้าแม่บังเกิดเกล้าในวันเกิด สามสิบเอ็ด ปี พร้อมเผยพรที่ขอคือให้แม่หายดี โดยงานนี้เธอนั้นได้โพสต์รูปภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุข้อความว่าวันเกิดปีนี้พรเดียวที่อยากได้คือขอให้คุณแม่หายดี ขอให้คุณแม่แข็งแรง ขอให้ทุกๆปีมีคุณแม่แบบนี้ตลอดไป ขอบคุณกำลังใจและคำอวยพรจากทุกคนมากๆนะคะ และล่าสุดต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อปุ๊กลุกฝนทิพย์คุณแม่ได้เสียชีวิตลงแล้ว หลังล้มหัวฟาดพื้น รักษาอาการนานกว่า สอง เดือน โดยปุ๊กลุกฝนทิพย์ได้โพสต์แจ้งข่าวร้ายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวและระบุข้อความว่า คุณแม่จากพวกเราไปอย่างสงบเมื่อคืนนี้ ขอใช้พื้นที่ตรงนี้แจ้งทุกๆคนเลยที่รู้จักแม่นะคะ พิธีการวันจัดงานรายละเอียดต่างๆจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ ครอบครัวเรากราบขอบพระคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจ และอธิษฐานเผื่อตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ